ถ้าพูดกันถึงเวทมนต์หลายคนอาจจะนึกถึงพ่อมดแม่มดที่ถือไม้กายสิทธิ์ขี่ไม้กวาดหรือไล่คาถาจากโลกแฟนตาซีสินะครับ แต่จริงๆแล้วบนโลกของเราก็มีเรื่องราวของเวทมนต์อยู่ในเกือบทุกวัฒนธรรมบางแห่งเรียกวิญญาณได้บางแห่งสะกดธรรมชาติและบางแห่งก็สื่อสารกับเทพเจ้าหรือปีศาจ และศาสตร์เหล่านี้ก็ไม่ใช่แค่จินตนาการแต่เป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในตำนานของผู้คนมานานนับพันปีแล้วด้วย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจศาสตร์เวทมนต์ลี้ลับจากทั่วโลกกันครับตั้งแต่เวทของชาวไวกิ้ง ญี่ปุ่นไปจนถึงศาสตร์เวทจากอียิปต์และแอฟริกา ผมว่าเราคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วไปชมกันเลยกับ Magic 10 Forgotten Magician Arts from Around the World Seidr ศาสตร์เวทลึกลับในตำนานนอร์สมันเป็นศาสตร์เฉพาะของเทพตระกูลวาเนียหรือเทพที่อาศัยอยู่ที่วานาฮามครับซึ่งเป็นคนละสายกับเทพหลักของตำนานนี้ Seidr มีบทบาทสำคัญในโลกของเทพเจ้าและมนุษย์มากโดยเฉพาะในสายตาของโอดินและเทพีเฟรยาที่ได้ชื่อว่าเก่งกาจในเวทนี้ที่สุด ศาสตร์นี้ไม่ใช่เพียงการไล่คาถาหรือสร้างภาพลวงตาเท่านั้นแต่เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงความจริงบิดเบือนผืนผ้าแห่งโชคชะตาและเข้าถึงโครงสร้างที่มองไม่เห็นของจักรวาล คำว่า Seidr ในภาษานอร์สโบราณมีความหมายที่ผสมกันระหว่างการทอการลวงและการควบคุมครับซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นหัวใจของศาสตร์นี้เลยด้วยผู้ที่ฝึกฝน Seidr จะสามารถเข้าสู่สภาวะกึ่งสำนึกผ่านพิธีกรรมเฉพาะร่ายคำศักดิ์สิทธิ์และเรียกพลังจากเบื้องบนและเบื้องล่างเพื่อเปลี่ยนโชคชะตาของบุคคลหรือกลุ่มคนหนึ่งให้สมประสงค์ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ศัตรูสับสนเสกความรักปลุกความมั่งคั่งหรือแม้กระทั่งส่งวิญญาณออกจากร่างเพื่อสำรวจดินแดนแห่งวิญญาณก็สามารถทำได้ ในตำนานนอร์สเทพีเฟรยาเทวีแห่งความงามและความรักเธอเป็นผู้ครอบครองศาสตร์แห่ง Seidr ครับและช่ำชองมากด้วยเรียกได้ว่าเชี่ยวชาญที่สุดในตำนานนอร์สแล้วและที่สำคัญเลยคือ นางเป็นผู้นำศาสตร์นี้มาเผยแพร่แก่เทพตระกูลเอเซียหรือเทพแห่งแอสการ์ดโดยเฉพาะโอดินครับที่หลงใหลในปริศนาแห่งโชคชะตา โอดินเรียนรู้ศาสตร์นี้จากเฟรย่าและภายหลังก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ใช้อาคม Seidr ที่เก่งกาจที่สุดเป็นรองเพียงแค่เฟรย่าเท่านั้น แต่มันก็มีข้อเหยียดอยู่หน่อยหนึ่งครับ แม้โอดินจะเป็นเทพสูงสุดของแอสการ์ดได้เรียนรู้และฝึกฝน Seidr จนเชี่ยวชาญ แต่ตามความเชื่อแบบนอร์ส เขาเชื่อในอาวุธ พละกำลัง และความกล้าหาญมากกว่าการใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือเวทกลต่างๆครับ เทพเอเชียองค์อื่น รวมถึงชาวไวกิ้ง ถือว่า Seidr เป็นศาสตร์ของสตรี และการที่บุรุษฝึกฝนหรือใช้งานมันจะถูกมองว่าเป็นการละเมิดขอบเขตของเพศ อันนำมาซึ่งความอัปยศที่สื่อถึงความอ่อนแอ ความไม่เป็นชาย หรือแม้กระทั่งความวิปริตก็มีครับ อย่างไรก็ตาม โอดินไม่ได้สนใจคำครหาเหล่านั้นเลย เพราะสำหรับเขาความรู้ทั้งหมดมันมีค่ามากกว่าสถานะ หรือความเห็นของผู้ใด Seidr จึงกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเทพสองเผ่าพันธุ์ที่ครั้งหนึ่ง เคยสู้รบกันจนสะเทือนทั้ง9โลกมาแล้ว Seidr ยังเป็นศาสตร์แห่งการควบคุมและกำหนดเส้นทางของชีวิต โดยเฉพาะในมิติที่เกี่ยวข้องกับโชคชะตา การเดินทางของจิตใจ และพลังแห่งเจตจำนงที่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว การประกอบพิธี Seidr มักกระทำโดยผู้หญิงที่เรียกกันว่าโววา หรือผู้หยั่งรู้ ซึ่งจะนั่งบนแท่นสูงห่อหุ้มตัวเองด้วยผ้าศักดิ์สิทธิ์ และมีคนขับกล่อมด้วยบทเพลง เพื่อเปิดทางให้วิญญาณเดินทางออกจากร่าง มีการไล่บทสวดเฉพาะ และการเคาะไม้กายสิทธิ์ พิธีกรรมเหล่านี้อาจใช้เพื่อทำนายอนาคต สื่อสารกับดวงวิญญาณ หรือร่ายคำสาปใส่ศัตรู รูน อีกหนึ่งศาสตร์เวทสำคัญจากตำนานนอร์สครับ หลายคนก็คงจะรู้จักรูนกันนะครับ แต่อักษรรูนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการใช้สื่อสารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งจักรวาล และความลับที่ลึกซึ้ง โดยคำว่ารูนในภาษานอร์สเก่าแปลว่า ความลับหรือสิ่งที่ซ่อนเร้น ตามบทกวีฮาวามาน โอดินได้รับรูนผ่านการเสียสละตนเอง โดยแขวนตนเองบนต้นไม้โลกอิกดราซิล เป็นเวลานานถึง 9 วัน 9 คืนครับ เพื่อแสวงหาปัญญาและความลับของจักรวาล และในวันสุดท้าย อักษรรูนก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา แล้วมันก็ได้ทำให้โอดินกลายเป็นเทพเพียงองค์เดียวของนอร์สที่ล่วงรู้ความลับทั้งหมดของจักรวาล อักษรรูนถูกใช้ในพิธีกรรมและเวทมนต์ต่างๆในสังคมนอร์สโบราณครับ โดยเฉพาะการสลักบนวัตถุ เช่นดาบ แก้วน้ำ หรือเรือ ซึ่งจะถือเป็นการเสริมพลังหรือป้องกันภัยให้สิ่งเหล่านั้นได้ ในบทกวีซิกดรีฟูมาน มีวาลคิรีชื่อซิกดรีฟา ได้สอนเกี่ยวกับรูนแห่งชัยชนะ ที่ควรสลักบนดาบ และรูนแห่งเบียร์ที่ใช้ป้องกันการถูกวางยา แก่ซิกฟรีด นักรบไวกิ้งผู้ที่ปราบมังกรฟาฟเนีย จากตำนานกลางคริสตศตวรรษที่ 9 แม้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการใช้รูนจะมีจำกัดมาก แต่มีบันทึกบางส่วนที่กล่าวถึงการใช้รูนในการทำนายอนาคตครับ เช่นในยังลิงกาซากา มีการกล่าวถึงการใช้ซิปที่อาจเป็นแท่งไม้ที่มีรูนสลักอยู่เพื่อทำนายชะตากรรม สำหรับรูนไม่ได้เป็นเหมือนกับเวทมนต์อื่นครับแต่เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ที่มีพลังอำนาจซะมากกว่าคล้ายกับวงเวทของชาวยุโรปในยุคกลางที่แค่เพียงวาดมันก็สามารถได้รับอำนาจเหนือธรรมชาติมาครองได้ Onmyōdō วิถีแห่งหยินหยางเป็นศาสตร์ลับของญี่ปุ่นที่ผสมผสานระหว่างปรัชญาจีนโบราณศาสนาและความเชื่อพื้นบ้านครับโดยมีรากฐานมาจากหลักหยินหยางและทฤษฎี5ธาตุซึ่งถูกนำเข้ามายังญี่ปุ่นในช่วงศตวรรษที่ 6 ผ่านทางจีนและเกาหลี ในช่วงต้นศาสตร์นี้ถูกนำมาใช้ในราชสำนักญี่ปุ่นเพื่อการพยากรณ์การจัดทำปฏิทินและการกำหนดวันเวลาที่เป็นมงคลโดยมีการจัดตั้งสำนักงาน Onmyō ในปี 701 ภายใต้กฎหมายไทโฮเพื่อดูแลกิจการที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์นี้โดยเฉพาะ Onmyōdō ไม่ได้เป็นเพียงศาสตร์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเท่านั้นแต่ยังได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาชินโตพุทธศาสนาและลัทธิเต๋าจนมันได้กลายเป็นศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นครับโดยมีการนำไปใช้ในการป้องกันภัยพิบัติการรักษาโรคและการขับไล่วิญญาณร้าย ผู้ใช้ศาสตร์นี้เราจะเรียกกันว่า Onmyōji ซึ่งมีบทบาทสำคัญในราชสำนักญี่ปุ่นโดยเฉพาะในช่วงเฮอันปี 794 ถึง 1185 ซึ่งเป็นช่วงที่เฟื่องฟูที่สุดของเหล่าโยไคครับพวกเขาทำหน้าที่ในการพยากรณ์ป้องกันวิญญาณร้ายและกำหนดวันเวลาที่เป็นมงคลในการทำการต่างๆของบ้านเมือง และหนึ่งใน Onmyōji ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคืออาเบโนะเซเมผู้มีชีวิตอยู่ในช่วง 921 ถึง 1005 ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ Onmyōdō และมีอิทธิพลอย่างมากในสังคมญี่ปุ่น Voodoo ศาสตร์ที่มีรากฐานมาจากแอฟริกาตะวันตกโดยเฉพาะจากอาณาจักรดาโฮเม ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณประเทศเบนินในปัจจุบันคำว่า Voodoo มาจากคำในภาษาฟอนหรือภาษาดาโฮเมซึ่งแปลว่าจิตวิญญาณหรือเทพเจ้าศาสตร์นี้เป็นการผสมผสานระหว่างความเชื่อดั้งเดิมของชาวแอฟริกากับศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกโดยเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 16 ถึง 19 ในประเทศเฮติ ใน Voodoo มีความเชื่อในพระเจ้าสูงสุดที่เรียกกันว่าบอนดีเยซึ่งเป็นพระเจ้าที่อยู่ห่างไกลและไม่สามารถเข้าถึงได้โดยตรงดังนั้นผู้ศรัทธาจะสื่อสารกับละวาซึ่งเป็นจิตวิญญาณหรือเทพเจ้ารองที่มีบทบาทในชีวิตประจำวัน ซึ่งละวาแบ่งออกได้หลายตระกูลครับเช่นลาดาเป็นละวาที่สงบและเมตตาเปโตรซึ่งมีพลังและความรุนแรงและเกเดซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับความตายและการฟื้นคืนชีพ พิธีกรรมในวูดูมักประกอบด้วยการร้องเพลง เต้นรำและการเข้าสู่สภาวะทรานส์ครับ เพื่อให้ละวาสามารถเข้าสิงในร่างของผู้เข้าร่วมพิธีได้ การเข้าสิงนี้ถือเป็นการสื่อสารโดยตรงกับละวา และมักมีจุดมุ่งหมายเพื่อขอคำแนะนำ การรักษา หรือการปกป้องจากภัยอันตรายจากศาสตร์มืด พิธีกรรมเหล่านี้มักจัดขึ้นในชุมชนที่เรียกกันว่าโซซีเยเต ซึ่งนำโดยนักบวชชายที่พวกเขาเรียกกันว่าฮุนกัน หรือถ้าเป็นนักบวชหญิงก็จะเรียกกันว่ามัมโบ ซึ่งเป็นผู้ชักนำพลังของละวาเข้าสู่ผู้ถูกเลือก พร้อมต้องมีเครื่องเซ่นไหว้อย่างอาหาร เหล้า ดอกไม้ เลือดสัตว์ หรือของที่ละวาตนนั้นโปรดปราน กลองและเสียงเพลง คือช่องว่างที่ละวาใช้เข้าถึงโลกมนุษย์ เสียงกลองจึงไม่ใช่เพียงจังหวะ แต่คือคำเชื้อเชิญจากอีกโลกหนึ่งครับ และเวทมนต์ในวูดูไม่จำกัดอยู่แค่ของขึ้นชื่อ อย่างการปลุกผีหรือสาปแช่งเท่านั้น มันยังรวมไปถึงศาสตร์เพื่อการรักษา การเสริมโชคชะตา การเรียกฝน การปกป้องจากวิญญาณร้าย หรือแม้แต่การตัดกรรมจากอดีตชาติก็สามารถทำได้ ในวูดู ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายคือสิ่งสำคัญมากครับ วิญญาณของผู้ตายจะอยู่ในโลกหลังความตายที่เรียกกันว่า กีนี ซึ่งเป็นสถานที่แห่งความสงบและปรีดี แต่หากผู้ตายไม่ได้รับพิธีกรรมที่เหมาะสม วิญญาณนั้นอาจกลายเป็นซอมบี้หรือวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่อาจไปสู่กินีได้ ในความเข้าใจของโลกตะวันตกคำว่าซอมบี้มักเชื่อมโยงกับภาพของร่างไร้วิญญาณที่ถูกควบคุมโดยศาสตร์วูดูครับ แต่แท้จริงแล้วซอมบี้คือวิญญาณที่ถูกพรากจากร่างโดยผู้ใช้เวทดาบ ซึ่งสามารถเรียกกลับมาใช้งานได้ราวกับเป็นเครื่องมือ สิ่งนี้ไม่ใช่แกนแท้ของวูดูนะ แต่เป็นการนำไปใช้ในทางผิดศีลของศาสนา ซึ่งเหล่าฮุนการและมัมโบที่แท้จริงจะไม่สนับสนุนเลย การปลุกซอมบี้ถือเป็นการฝ่าฝืนคำสอน และทำลายสมดุลระหว่างชีวิตกับความตาย อย่างไรก็ตาม วูดูมักถูกเข้าใจผิดในวัฒนธรรมตะวันตก โดยเฉพาะผ่านภาพยนตร์และสื่อที่นำเสนอภาพของวูดูในแง่ของเวทมนต์ดำ การสาปแช่ง และซอมบี้เพียงอย่างเดียว ซึ่งไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของศาสตร์นี้สักเท่าไหร่ ซึ่งความเข้าใจผิดเหล่านี้มันมีรากฐานมาจากการเหยียดเชื้อชาติ และความกลัวต่อสิ่งที่ไม่คุ้นเคย Necromancy ศาสตร์เวทที่หลายคนคงคุ้นหูที่สุด มันเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารกับคนตาย มันมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำนายอนาคต ค้นหาความรู้ที่ซ่อนเร้น หรือแม้กระทั่งควบคุมวิญญาณให้ทำตามที่สั่ง คำว่า Necromancy มาจากภาษากรีกโบราณครับ อย่างคำว่า Necromantia ซึ่งประกอบด้วยคำว่า Necros ที่แปลว่าศพ และ Mantia ที่แปลว่าการทำนาย ในยุคโบราณ ศาสตร์นี้ถูกมองว่าเป็นวิธีการเข้าถึงความรู้ที่มนุษย์ไม่อาจสามารถเข้าถึงได้ โดยการเรียกวิญญาณของผู้ตายมาสื่อสาร หรือขอคำแนะนำในด้านต่างๆ ซึ่งผู้ใช้ศาสตร์นี้มักถูกเรียกกันว่า Necromancer ในวัฒนธรรมกรีกโบราณ การปฏิบัติ Necromancy เป็นที่รู้จักกันในชื่อเนคีอา ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่เรียกวิญญาณของผู้ตายมา เพื่อขอนิมิตทำนายอนาคต ตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดนะครับ มันปรากฏอยู่ในมหากาพย์โอดิสซีของโฮเมอร์ โดยโอดิสเซียสได้ทำพิธีกรรมเพื่อเรียกวิญญาณของไทรีเซียส เพื่อขอคำแนะนำในการเดินทางกลับบ้าน ซึ่งสารที่เขาใช้มันก็คือ Necromancy นี่แหละครับ สถานที่ที่มีชื่อเสียงสำหรับการทำพิธี Necromancy คือเนโครมันทิออน ซึ่งเป็นวิหารที่ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำอาเครอน ในภูมิภาคอิไพรัสของกรีกที่อยู่ในประเทศกรีซ จนมาในยุโรปยุคกลาง Necromancy ถูกมองว่าเป็นเวทมนต์ดำและถูกประณามโดยคริสตจักรคาทอลิกครับ อย่างไรก็ตาม มีนักเวทและนักเล่นแร่แปรธาตุบางคนที่ยังคงใช้ศาสตร์นี้ โดยเชื่อกันว่าสามารถควบคุมวิญญาณหรือปีศาจเพื่อบรรลุเป้าหมายต่างๆของตนเองได้ เช่น การทำนายอนาคต หรือการได้รับความรู้ของโลก ซึ่งในช่วงเวลานี้คำว่า Necromancy มักถูกใช้แทนคำว่าเวทมนต์ดำหรือศาสตร์ต้องห้ามด้วย Alchemy ศาสตร์แห่งการแปรธาตุที่ไม่ใช่เพียงศาสตร์แห่งการแปรตะกั่วให้เป็นทองคำแต่มันคือศิลปะของการเปลี่ยนแปลงในระดับวัตถุและจิตวิญญาณ การกำเนิดของศาสตร์นี้ฝังรากลึกอยู่ในอารยธรรมโบราณหลายแห่งพร้อมกันครับ ทั้งในอียิปต์ จีน อินเดีย และเมโสโปเตเมีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอียิปต์ที่แนวคิดแห่งคีเมียได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งคำว่า Alchemy เองมีการสันนิษฐานว่ามาจากภาษาอาหรับครับ อย่างคำว่าอัลเคมียา ที่หมายถึงศิลปะแห่งการหลอมรวม ในยุคอียิปต์โบราณ นักปราชญ์และนักบวชในนามของเทพทอสเทพแห่งปัญญาและการเขียน เชื่อว่าธรรมชาติของโลหะนั้นมีชีวิตและกำลังเติบโตในครรภ์ของโลก การแปรธาตุจึงไม่ใช่การฝืนธรรมชาติเลยครับ แต่คือการเร่งกระบวนการโตของโลหะต่ำให้กลายเป็นทองคำซึ่งถือเป็นโลหะที่บริสุทธิ์และมีความสมบูรณ์ขั้นสูงสุด เป้าหมายของนักเล่นแร่แปรธาตุในยุคโบราณ จึงไม่ได้จำกัดเพียงการหาทองคำเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการค้นหายาอมตะที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นอมตะ และศิลานักปราชญ์ที่สามารถทำให้ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณหลุดพ้นจากความเน่าเปื่อยแห่งโลกวัตถุ เมื่อเข้าสู่ยุคของจักรวรรดิอิสลาม ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 8-13 ศาสตร์แห่งการแปรธาตุได้รับการสืบทอดและพัฒนาอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ ในโลกของนักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาชาวอาหรับผู้ที่มีชื่อเสียงที่สุด นั่นคือจาบีอิบไฮยาน หรือที่ชาวตะวันตกเรียกกันว่า เกเบอร์ เขาได้วางรากฐานของเคมีทดลอง โดยผสมผสานทั้งเวทมนต์ ปรัชญา และหลักตรรกศาสตร์เข้าด้วยกัน จนถือได้ว่าเขาเป็นบิดาแห่งเคมีครับ ผลงานของเขาได้ส่งต่อเข้าสู่ยุโรปในยุคกลาง ผ่านการแปลภาษาละติน โดยเฉพาะในเมืองโทเลโดของสเปน ที่มีนักปราชญ์คริสเตียน มุสลิม และชาวยิว มาอยู่ร่วมกันเพื่อแปลคัมภีร์โบราณจำนวนมาก จากภาษาอาหรับสู่ภาษาละติน และจากยุโรปยุคกลางนี่เองครับ ศาสตร์แห่งการแปรธาตุได้ขยายสู่โลกตะวันตก โดยประสานเข้ากับแนวคิดคริสเตียน กรีก และโรมัน เกิดเป็นชุดของสัญลักษณ์ และระบบการปฏิบัติที่ลึกลับ เช่น กระบวนการแปรธาตุที่ประกอบด้วย นิกโลโด ความมืด หรือการย่อยสลาย อาเบโด การฟื้นคืนความบริสุทธิ์ ซิทรินิตัส การสุกงอม และลูเบโด ความสมบูรณ์ขั้นสูงสุด กระบวนการเหล่านี้มีความหมาย2ระดับครับ คือในเชิงการทดลองกับสารจริง และในเชิงนามธรรม ที่หมายถึงกระบวนการแปรเปลี่ยนภายในจิตใจของมนุษย์ เพื่อบรรลุการรู้แจ้ง และแสวงหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศาสตร์นี้ อย่างศิลานักปราชญ์ Brujería ศาสตร์เวทที่ขัดแย้งและยั่วยวนจากลาตินอเมริกา Brujería มันเป็นศาสตร์แม่มดที่แฝงอยู่ในสายเลือดของผู้คน ทั้งในบทสวดที่สืบทอดกันมาในครอบครัว และในเสียงกระซิบจากมุมมืดของตลาดกลางคืน Brujería เป็นคำภาษาสเปนที่แปลว่าการใช้เวทมนต์หรือแม่มดศาสตร์ครับ แต่ในโลกของมัน มันคือเครื่องมือ คือสำนึก คือการต่อรองกับพลังที่อยู่เหนือมนุษย์ ทั้งเพื่อการเยียวยา การคุ้มครอง หรือแม้กระทั่งการทำลาย Brujería ไม่ใช่เวทในเชิงเรื่องเล่านะครับ มันคือการดำรงอยู่ของพลังวิญญาณ ท่ามกลางสังคมชนชั้นล่าง ผู้หญิงที่ถูกกดขี่ ชนพื้นเมืองที่ถูกลืม คนผิวดำที่ถูกกักขังในประวัติศาสตร์ พวกเขาคือผู้รักษาศาสตร์นี้ และในโลกของพวกเขา Brujería คือเครื่องมือเดียวที่ยังฟังเสียงของพวกเขาได้ ผู้ใช้เวท Brujería เราจะเรียกกันว่าบรูฮาสำหรับหญิง และบรูโฮหากเป็นชาย ซึ่งทั้งสองมักทำหน้าที่คล้ายกันครับ คือการเป็นทั้งหมอผี หมอพื้นบ้าน และบางครั้งก็เป็นนักเวทสายดำด้วย พวกเขาอาจเรียกเทพยาของชนเผ่าเดิม ผสมเข้ากับบทสวดพระแม่มาลี ใช้สมุนไพรพื้นเมือง คู่กับการตั้งเทียนและไล่คาถา Brujería จึงสะท้อนความเป็นศิลปะแห่งการผสาน และศิลปะนั้นก็ไม่เคยยึดติดกับคำว่าบริสุทธิ์ ที่รวมเข้ากับอารยธรรมโบราณอย่างอินคา แอสเท็ก พร้อมนำศาสนาคริสต์มารวมเข้ากันด้วยในยุคคาธาส แม้จะถูกมองว่าเป็นเวทมนต์สายดำแต่ Brujería ก็เหมือนหลายศาสตร์เวทครับที่มีทั้งดีและชั่วในหลายพื้นที่เขาแยกกันชัดเจนระหว่างเวทขาวที่ใช้เพื่อเยียวยาและปกป้องกับเวทดำที่ใช้เพื่อล้างแค้นและทำร้ายถึงอย่างนั้นในสายตาของผู้ทำพิธีจริงๆศีลธรรมไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นครับหากคนที่คุณรักถูกกระทำบางครั้งการเรียกสิ่งลี้ลับมากำจัดศัตรูก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด โลกของ Brujería ไม่มีเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างดีกับชั่วมีเพียงเจตนาพลังและผลลัพธ์ที่ตามมาเท่านั้นผู้ใช้ส่วนใหญ่รู้ว่าทุกพิธีกรรมคือการต่อรองไม่มีของฟรีและทุกพลังมีราคาต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดความฝันอันไม่สงบหรือแม้กระทั่งการถูกรับไปอยู่ในโลกของวิญญาณหากพวกเขาเห็นว่ามันคุ้มพวกเขาก็ยอมที่จะจ่ายมัน Heka ในตำนานอียิปต์โบราณมันไม่ได้เป็นเพียงศาสตร์เวทในความหมายทั่วไปครับแต่มันเป็นพลังที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งเป็นพลังแห่งการดำรงอยู่ของเอกภพเป็นกลไกพื้นฐานที่ขับเคลื่อนชีวิตคล้ายกับฟอสของเหล่าเจไดซึ่งมีมหาเทพผู้ทรงนามเดียวกันอย่าง Heka เป็นผู้ที่เชื่อกันว่าสร้างศาสตร์นี้ขึ้นครับเขาจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เทพแห่งเวทมนต์แต่คือร่างอวตารของพลังจักรวาลที่สถิตอยู่ในทุกอณูของโลกแล้วเทพ Heka ยังถูกกล่าวว่ามีอยู่ก่อนสิ่งอื่นใดมีพลังในการกำเนิดและกำกับทุกสิ่งรวมถึงเทพองค์อื่นๆด้วยพระองค์คือผู้นำพาคำพูดให้กลายเป็นความจริงคำภาวนาให้กลายเป็นพลังและพิธีกรรมให้กลายเป็นความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ Heka ไม่ใช่ศาสตร์ที่ต้องศึกษาจากตำราแต่เป็นสิ่งที่ไหลเวียนอยู่ในสายเลือดของจักรวาลเป็นพลังที่มีอยู่ก่อนสุริยะเทพลาก่อนสวรรค์จะถูกแยกออกจากดินก่อนที่คำแรกจะถูกกล่าวขึ้นซะอีกครับในเอกสารโบราณเช่น Hermetic Text และ Coffin Text ได้บรรยาย Heka ว่าเป็นชีวิตของเทพทั้งหลายและพลังที่เทพใช้ในการสร้างโลกดังนั้นผู้ที่สามารถเข้าถึง Heka ได้จริงจึงไม่เพียงเป็นผู้ใช้เวทมนต์แต่เป็นผู้สื่อสารกับจิตวิญญาณของจักรวาลเองด้วย ในชีวิตประจำวันของชาวอียิปต์โบราณ Heka ถูกถักทอเข้ากับการดำรงอยู่ทุกด้านครับตั้งแต่การคลอดการรักษาการเก็บเกี่ยวไปจนถึงการเดินทางข้ามโลกหลังความตายนักบวชโดยเฉพาะนักบวชในพระวิหารแห่งเทพทอตเทพแห่งปัญญาและการเขียนถือเป็นผู้เชี่ยวชาญใน Heka ที่สุดพวกเขาไม่ได้เพียงทำพิธีบูชาเทพเจ้าเท่านั้นแต่เขียนคาถาบนแผ่นพาพิรัสแกะสลักเสลักลงบนเครื่องรางวาดภาพเทพเจ้าบนผนังสุสาน และกล่าวมนต์เพื่อปลุกพลังศักดิ์สิทธิ์ให้ไหลผ่านสื่อที่จับต้องได้เหล่านักบวชนี้เรียนรู้วิธีควบคุมพลังผ่านเมดูเนเจอร์หรืออักษรภาพศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นตัวอักษรที่ไม่ใช่เพียงสื่อความหมายแต่เป็นอักษรที่มีพลังในตัวเองคล้ายกับรูนครับการเขียนคาถาจึงเปรียบเสมือนเป็นการปลุกเสียงแห่งเทพเจ้าเพื่อขอหยิบยืมพลังมาใช้ในโลกมนุษย์ Druids’ Magic ระบบศาสตร์ความรู้และศรัทธาที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมเซลติก โดยมีชายนามดรูอิดเป็นผู้กำเนิด ซึ่งดรูอิดถูกยกให้เป็นผู้รักษาความสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เขาเป็นทั้งนักบวช ปราชญ์ นักกฎหมาย หมอ และผู้ประกอบพิธีกรรมชาวเซลติกครับ เหล่าผู้ใช้เวทนี้ไม่ได้เพียงต้องเรียนรู้คาถา แต่ต้องแสวงหาความเข้าใจในกฎของจักรวาล ผ่านความเงียบสงบของป่า ผ่านจังหวะของฤดูกาล ผ่านการฟังเสียงของต้นไม้ ลม และดวงดาว ดรูอิดเขาถือว่าทุกสิ่งในธรรมชาติล้วนมีชีวิตและจิตวิญญาณของตนเองครับ ตั้งแต่หินจนไปถึงแม่น้ำ ตั้งแต่ต้นไม้จนถึงลมทะเล เวทมนต์ของพวกเขาไม่ได้เกิดจากการควบคุมธรรมชาติ แต่คือการประสานเราเข้ากับมัน ใช้พลังของสิ่งที่มีอยู่แล้ว เพื่อชักนำการเปลี่ยนแปลงอย่างมีจริยธรรม เวทมนต์ของดรูอิดจึงไม่ใช่เพียงศาสตร์ แต่เป็นศิลปะของการเข้าใจ การฟัง และการเคารพโลกที่มองไม่เห็น โลกของดรูอิดคือโลกที่แบ่งออกเป็น3มิติหลักครับ นั่นคือโลกเบื้องบน โลกมนุษย์ และโลกเบื้องล่าง เวทมนต์ของดรูอิดจึงเป็นสะพานที่เชื่อมทั้ง3โลกเข้าด้วยกัน พวกเขาใช้สัญลักษณ์อย่างตริสเคลิออน หรือ3ห่วง ที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงคุ้นกันครับ เพื่อแสดงถึงความสมดุลระหว่างชีวิต ความตาย และการเกิดใหม่ ศาสตร์เวทของทางนี้จึงเป็นทั้งการเปลี่ยนแปลง และการยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไป ดรูอิดไม่เคยเขียนความรู้ของตนเองลงบนกระดาษเลยครับ เพราะเขาเกรงว่าพลังมันจะสูญหายไปหากไม่ถ่ายทอดผ่านวาจาและจิตใจ การเรียนรู้ของดรูอิดมันกินเวลานานนับ10 ปี เพื่อจะเข้าถึงความลับของพฤกษา พลังของอักษรรูน โครงสร้างของพิธีกรรม และวิถีแห่งคำทำนาย พวกผู้ใช้เวทดรูอิดเลยเชื่อกันว่า ทุกคำพูดที่เปล่งออกมาในพิธีกรรมล้วนสะท้อนพลังของจักรวาลทั้งสิ้น Solomonic Magic ในโลกของศาสตร์เวท ถ้าไม่พูดถึงโซโลมอนก็คงจะไม่ได้นะครับ เพราะเขาไม่ได้เป็นเพียงกษัตริย์ผู้ทรงปรีชาญาณแห่งอิสราเอล แต่คือบุคคลผู้ได้รับมอบความรู้ที่แม้แต่เทวดาก็ยังไม่กล้าแตะต้อง ด้วยคำภาวนาที่บริสุทธิ์และหัวใจที่ใฝ่หาปัญญา พระเจ้าแห่งสวรรค์จึงประทานสิ่งที่เกินกว่าพระราชาองค์ไหนจะได้รับ นั่นคือกุญแจสู่โลกของปีศาจ วิญญาณ และสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่อาจบังคับบัญชาได้ ศาสตร์เวทของโซโลมอนจะรู้จักกันในชื่อ Solomonic Magic มันคือแก่นกลางของศาสตร์ไสยเวทตะวันตกครับ เป็นต้นกำเนิดของคัมภีร์เวทมากมายทั้งในยุคกลางและยุคเรเนซองส์ซึ่งครอบคลุมถึงการอัญเชิญ สะกด ควบคุมวิญญาณ การใช้ยันต์ศิลา วิญญาณ และเวทต้องห้าม สิ่งเหล่านี้จะเรียกรวมกันว่า Solomonic Grimoire ตำราเวทของโซโลมอน ซึ่งถูกเล่าต่อกันในนาม Clavicula Salomonis และ Lesser Key of Solomon ศูนย์กลางของเวทมนต์โซโลมอนอยู่ที่วัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งเรียกกันในตำนานว่า Ring of Solomon วงเวทนี้ไม่ได้มีเพียงความงามเชิงศิลปะเท่านั้น แต่มันถูกจารึกด้วยสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์และตราประทับของพระเจ้า ซึ่งสามารถสะกดปีศาจหรือวิญญาณชั่วร้ายให้ยอมจำนนภายใต้อำนาจของผู้สวมได้ โดยวงเวทนี้โซโลมอนจะสามารถอัญเชิญและบัญชาเหล่าภูตผีปีศาจให้มาทำงานแทนตนได้ ทั้งก่อสร้างวิหาร ช่วยในการทำนายอนาคต ค้นหาแร่ธาตุ หรือแม้แต่ชี้แนะวิชาความรู้จากโลกอื่น ก็สามารถสั่งให้ทำได้ ซึ่งปีศาจแต่ละตนจะมีตราประทับเฉพาะตัว ซึ่งโซโลมอนก็ได้รวบรวมเอาไว้ในตำราของตนอย่างเป็นระบบ ซึ่งแต่ละตราคือกุญแจที่จะปลุกวิญญาณของพวกมันขึ้นมาครับ และหากไม่มีพิธีกรรมที่เหมาะสม สิ่งที่ปลุกอาจไม่ยอมสงบ และกลืนกินผู้เรียกเสียเอง ในคัมภีร์ Lesser Key of Solomon หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อเลเมกธรรม มีบันทึกชื่อของปีศาจทั้ง 72 ตนเอาไว้ครับ ซึ่งเชื่อกันว่าโซโลมอนได้อัญเชิญและสะกดพวกมันเอาไว้ในภาชนะทองคำสำริดด้วยเวทมนต์ พวกมันเป็นเจ้าผู้ครองแดนนรก มีทั้งระดับราชา ดยุค เจ้าชาย และอัศวิน แต่ละตนมีบุคลิก ความสามารถ และหน้าที่ที่แตกต่างกันครับ เช่น ดยุคบาบาทอส ผู้เข้าใจสรรพสัตว์อย่างรู้อดีตและอนาคต ไพรมอน เจ้าแห่งความรู้และดนตรี หรือจากพิซิเดนวาแลก ผู้สามารถค้นหาและควบคุมอสรพิษได้ดังใจ ศาสตร์เวทมนต์ของโซโลมอนนี้ไม่ได้สอนให้มนุษย์บูชาปีศาจนะครับ แต่สอนให้ควบคุมมัน ผู้ใช้ศาสตร์นี้ต้องมีคุณธรรม เข้มงวดกับพิธีกรรม และปราศจากความโลภ เพราะผู้ที่เรียกปีศาจด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์มักจะกลายเป็นเหยื่อของพวกมันในที่สุดครับ พิธีกรรมจึงมักต้องประกอบด้วยวงยาน เทียน เครื่องหอม คำภาวนา ซึ่งเป็นภาษาละตินหรือฮิบรู และต้องมีของถวายตามลักษณะของปีศาจที่ต้องการจะอัญเชิญ จบไปอีกเรื่องนะครับกับ 10 ศาสตร์เวทจากทั่วโลก ก่อนจะไปกันก็บอกกันหน่อยสิครับว่า ถ้าเลือกได้หนึ่งศาสตร์คุณจะอยากใช้ศาสตร์เวทไหน และขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดี